สวัสดีครับวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ก็ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยครับ เช่นเคยครับ ถ้ามีตลาดนัดก็เปิดตลาดนัดถ้าไม่มีก็เปิด ราคาควายที่ตาโขนฟาร์มคอกควายของรองเดี่ยว ครับ บางวันก็มาตาม หมู่บ้านพี่น้องพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านโจโวนะครับ อยู่กับ บ้านของคุณตาเกษมนะ ตำบลบ้านเนินอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวันนี้คุณตามีควายแม่สาวนะครับ กำลังเป็นสัตว์นะกำลังเป็นสัตว์ด้วยนะครับ เป็นควายแม่สาวอายุประมาณ สิบแปด สิบเก้า เดือนนะครับประมาณสิบแปดเดือนนี่แหละนะ ก็ความสูงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบวกลบนะวัดแล้วนะวัดแล้วนะ กำลังเป็นสัตว์เลยนะท่านผู้ชม <laughs> ควายสาวน้อยนะราคาน่าฟังมากเอาลองไปดู อ่ะ ลองไปดูกันเอาคุณตาลองย่างดิ คุณตาลองเดินข้างหลังดิให้ดูกำลังเป็นสัตว์พอดี ร้อนหน่อยนะท่านผู้ชม นี่ครับ เอาถ่ายเยอะเยอะไม่ได้นะ น้ำเมื่อกำลังออกกำลังเป็นสัตว์พอดีท่านผู้ชม อ่ะ จูงออกมาจากคอกอ่ะนะ พอดีเลยนะครับพอดีเลยอ่ะสูงร้อย ยี่สิบห้าบวกลบครับอายุสิบแปดเดือนควายแม่สาวกำลังเป็นสัตว์นะ แม่เขาก็สูงอยู่นะท่านผู้ชมแม่เขาก็โอเคใช้ได้อยู่นะ แต่แต่เกือบร้อยสี่สิบนั่นแหละแม่เขานะครับ อ่ะนี่ นะ อ่ะให้ดูด้านข้างก่อน อาจจะร้อนนิดนึงนะ อ่ะคุณตาก็ร้อนด้วยนะ นี่ เอาเราเปิดราคากันเลยนะเอาง่ายๆเลยเปิดไว้ถูกมากนะใครที่อยากได้ควายไปเลี้ยงนะเอาไปตัวเดียวเนี่ยเอาไปเลี้ยงได้นะไปเลี้ยงเล็มหญ้าหน้าบ้านนะท่านผู้ชมเปิดไว้ยี่สิบสามคะแนน สองหมื่นกับ สามพัน ครับท่านผู้ชมถูกมาก ควายกำลังเป็นสัตว์แม่สาวสูงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปิดไว้ สองหมื่นกับ สามพัน เอาถูกมาก ถ้าสนใจก็โทรมาครับเบอร์คุณตาเกษมนะผมให้เบอร์ไว้ใต้คลิปแล้วก็ไว้ที่หน้าปกด้วยนะครับเอาโชว์อีกรอบนึง เดินเลยคุณตาเดินวนๆหน่อยนิดนึง ขาไม่ทกไม่ถอนนะ รับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับนี่ เอา เอาเดินเข้าคอกเลย ครับเปิดไว้สองหมื่นกับสามพันครับท่านผู้ชมตัวนี้ เอาง่ายๆ เปิดตัวเดียวนี่แหละเพราะว่าขายไปหมดแล้วเหลือตัวเดียวนี่แหละ อ่ะวันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด ก็อยู่ที่คอกควายคุณตาเกษมครับวันนี้ก็เปิดแค่ตัวเดียวครับ มีอยู่สองตัวแต่อีกตัวหนึ่งก็ขายไปแล้วครับเหลือตัวเดียวครับอ่ะวันนี้ผมรองเดี่ยวครับสวัสดีครับ